มา
มา ทุกคนนะกลับใจได้แล้วม้าก็กลับตัวซะเถอะ
ใช่
เลิกเป็นกระเทยซะ
ใครให้ให้มาเลิกเหรอคะ
ใช่
มาเลิกไม่ได้
เลิกซะ
ไม่ยังไงก็ไม่เลิก
เลิก
ไม่
ไม่เลิกใช่ไหม
ไม่เลิก
บอกให้เลิกให้เลิกก็ไม่เลิก
อะไรเนี่ยคอส
ขอโทษด้วยขอโทษ
อัดมาได้ไงอ่ะพอเห็นตัวก็เล่นใหญ่เลยนะมุกอ่ะเดี๋ยวก่อน
อึดอัดได้เก็บกด
โคจีฮะความใฝ่ฝันของอีฉันตอนเด็กๆนะฮะ ว่าฉันโตมาเนี่ยฉันอยากจะเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ อยากจะเป็นนักซิ่ง แต่ทีนี้เขาสำรวจมาแล้วว่าสถิติการตายของมอเตอร์ไซค์เนี่ยห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบยังไง
ตายคาที่ห้าสิบ
และอีกห้าสิบอ่ะ
ไปตายที่โรงพยาบาล
เขาบอกว่าตายน้อย
ไม่รู้จะทำไงอันตรายฉันก็เปลี่ยน
เปลี่ยนยังไง
ฉันมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นกระเทยถ้าฉันได้เป็นกระเทยปุ๊บฉันจะไปสมัครเป็นมิตรทิฟฟี่
ทิฟฟี่
ในเมื่อฉันไม่ได้ฉันเอาแค่นี้ฉันก็พอแล้ว แค่นี้พอแล้วน่าจะพอตั้งแต่ห้าสิบห้าสิบแล้ว
พี่หยี ตอนแกยังเป็นๆอยู่อ่ะ แกก็ตาย
ฮะ
ตายยังไง
ตายด้านเหรอ
ใช่
นี่ไง
แล้วตอนตายเนี่ยแกไม่ตายไปใหญ่อยู่เนี่ย
พูดอะไร อะไรงง
ไม่สวยเลย
งงเนี่ย
พี่ ทำไมแกไม่ไปเผิดไปกุด
ไปผุดไปเกิด
ของเขาเขา
ไปผุดไปเกิดซะเถอะพี่
ฉันขอโทษเธอด้วยที่ทำให้เธอเป็นไม้
ไม่เป็นไรหรอก ไปผุดไปเกิดแล้วชาติหน้าเรามาเป็นผัวเมียกันใหม่
ไม่ต้องเป็นได้ไหมชาติหน้า
ไอ้ยี่ พูดงี้เหรอ
เฮ้ยฉันไม่เกิดแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไปไหนแล้วจะไม่เกิดไม่เกิดมาเป็นผัวเมียกันอีกไง
นะนะถ้าทำบุญทำบุญเยอะๆจะได้เป็นผัวเมียกันอีก
ไม่ต้องห่วงนะฉันกับลูกอ่ะ ฉันรักษาตัวได้ดูแลลูกได้
จะ รีบหาที่พึ่งมีครอบครัวซะ เพราะว่าแม่ก็แก่แล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ เราจะไปคิดเหรอว่าจะตายเมื่อไหร่ อยู่ๆเกิดเลิกรายการเนี่ยรถชนตายว่าไง
สาธุ
โค้ชเขาเป็นคนดีนะฝากเนื้อฝากตัวเขาได้
โค้ชครับไม่ต้องห่วงนะครับผมจะดูแลน้องยุ้ยแล้วก็ภรรยาของโค้ชเป็นอย่างดีครับ
ขอบใจมากนะ
ครับ
ฉันยกลูกสาวให้แล้ว
จับไม่ได้จับไม่ได้จับแล้วเขิน
พ่อฮะ
สิลูกลูกต้องเป็นผู้หญิง
ใช่
พ่อ
เป็นผู้หญิง
หนูเพิ่งได้เห็นได้ให้ได้เห็นหน้าพ่ออย่างเงี้ยจ้ะหนูอยากกอดพ่อแบบโดนๆมาตั้งนานแล้วอ่ะ
เอาเลยลูก
พ่อไปเกิดดีๆนะจ๊ะ
จ้ะ
หนูรักพ่อนะ
กอดพ่อ
กอดกันยังไงอ่ะ
พ่อ พ่ออยู่ตรงนี้หนูอยากกอดพ่อโดนๆอ่ะ
กอดให้โดนสิลูก กอดอีกทีทุก
ล้อเล่นนะ หนูจะเป็นเด็กดีนะหนูจะเป็นผู้หญิงหนูจะมีผัวให้ได้จ้ะ
โชคดีจ้ะ
พ่อไปเกิดดีๆนะพ่อเลือกท้องดีๆนะพ่อ
นี่ โค้ช ฉันฝากผัวฉันไม่เกิดด้วยได้ไหม
เฮ้ย
โอ้เจ๊ยังไม่ตาย
ต้องให้ตายก่อน
รองเท้า
ไม่เป็นไรเอามันไปเกิดก่อนเดี๋ยวให้มันตายทีหลังก็ได้
มันต้องไปตามขั้นตอน
ทำไมแช่งเขาล่ะ
ลาก่อนนะ
โชคดีนะครับ
จะไปเกิดละ
อะไรอ่ะ
แน่ เราไม่ได้คุยกันนานเลยนะ
โชคดี
โอ้งงงชาโ
โอ้ยสวัสดีอะไรเนี่ย
เขาจะไปเกิดแล้ว
เดี๋ยวกูไปเกิดไม่ได้เพราะองค์โง่ชาวองค์โง่นะ
เออเชิญ
โค้ชก็อย่าไปต่อเขาสิ
เออไม่ต่อไปต่อ โชคดี
เอออันนี้สงส์อันประเสริฐ
อย่าให้มวลชาตินี้อะไรก็ว่ากันไป
พี่เอ๋ย ขอให้ไปดีไปดี อย่าให้เหมือนชาตินี้ก็แล้วกัน ชาตินี้เราเป็นคนไม่ดีชาติหน้าขอให้ดีนะพี่ชายฉัน ชาตินี้ โกหกเมียชาติหน้าอย่าให้เสียก็แล้วกัน ชาตินี้นอกใจเมียชาติหน้าอย่าให้เสียนะพี่ชายฉัน
เฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ย นี่อวยพรหรือประจานเนี่ย
อวยพรไปไปฮะ โชคดีนะโค้ช
หยี
พ่อ
โค้ชหยี สายสายดิ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
ไปเกิดแล้ว
บ้า เฮ้ยเกิดแล้วเหรอ
คนหน้าเหมือนเดินผ่าน
นี่ครับ
ขา
อาทิตย์หน้าผมมีแมตช์แข่งขันเนี่ยคุณจะไปเชียร์ผมเปล่า
แหม อะไรกันนะ
เน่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 
อย่าสิ
มดเข้าไปจัดปาร์ตี้ในเกงไหนไงฮะ ไม่เฉยเนี่ย
ถามมาได้อาทิตย์หน้ามีแมตช์แข่งขันใช่ไหมคะแหมยุ้ยเนี่ยก็ต้องไปเชียร์สิแต่ว่าไม่ได้ไปเชียร์ในฐานะแฟนบอลนะคะแต่ยุ้ยเนี่ยจะไปเชียร์ในฐานะ แฟนของโค้ช
พวกเราไหนๆอ่ะโค้ชเขาโค้ชเป๊ปเขาเนี่ยนะเขามีความสุขแล้ว
ใช่
เอาพวกเราก็ยินดีปรีดากับเขาหน่อย
และเราก็จะต้องทำทีมของเราให้เป็นแชมป์ไม่ได้